สวัสดีครับ เจอกันทุกสองทุ่มที่ช่องนี้ครับ กับร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้ถึงคิวสิงห์ดำครับทำไมเรียกสิงห์ดำเพราะนาฬิกามันเป็นตัวเรือนสีดำสายเหล็กสีดำนะครับผม ตัวนี้นี่แปลกนิดนึงนะ ขอบมันเป็นสีเขียวมรกตอ่ะ คือปกติสีเขียวไม่ค่อยทำนะ คือทำบ้างไม่เยอะ แต่อันนี้จะเป็นสีเขียวมรกตด้วยนะขอบคือมันเป็นเงาเงาเขียวๆแปลกตาดีพี่ว่าเอ้ยมันดูแปลกดูตาสะดุดตาดีนะครับ เลยเอาตัวจริงให้เพื่อนๆดูกันดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงเป็น Casio Edifice นะครับผม อ่าดูนิดนึงนี่เห็นไหมฮะ เป็นสีดำนะปัดดำนะครับ เข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำนะฮะนี่ตัวนี้เป็นเขียวฮะอ่าสีเขียวเขียวแบบเขียวเขียวเข้มอ่ะตัวนี้เป็นขอบเงาเงาเป็นสีเขียวนะ บอกวันที่ได้นะครับเนี่ยนี่ ตรงพวกวงวงนี้ใช้ได้หมดนะเป็นชุดจับเวลาเห็นไหมตัวเรือนเป็นสีดำหมดเลย นะดำเมื่อมเลยโอ้โหนะ ฝาหลังนะเนี่ยเนี่ยดูหมดเลยเนี่ยมานี่สำหรับคนแบบว่าอยากได้แบบแนวเข้มเข้มดุดุไม่เหมือนใครนี่ลองดูสีดำไว้ด้วยไม่เลวนะพี่ว่านะอ่า พวกนี้กันน้ำได้ร้อยเมตรนะครับเป็นนาฬิกาใช้ถ่านปกติ ขนาดตัวเรือนมาตรฐานเลยครับไซส์สี่สิบสามมิลสายเป็นมาตรฐานคือทำมายาวไม่พอก็ตัดเอาเอ้ยยาวไปก็ตัดเอานะครับไม่ใช่ไม่พอนะครับอ่าดูบนมือพี่นิดนึงมือพี่เล็กนะครับนี่ มือพี่จะประมาณนี้นะเนี่ยอยู่บนมือประมาณนี้สีเป็นสีดำนะครับเนี่ยหน้าปัดอ่าประมาณนี้นะครับอืมนะครับ เน้นแบบว่าดุดุหน่อยดูสีดำไว้ก่อนเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรับรองเท่ไม่เหมือนใครนะครับเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี นะครับพร้อมกล่องคู่มือแล้วก็ใบประกันศูนย์นะครับกล่องใบนี้นะครับผมนะครับเออสนใจยังไงก็ทักมาในไลน์ข้างบนครับหรือเบอร์โทร add จากเบอร์โทรก็ได้ถ้าไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวให้คำแนะนำได้มีวันที่นะครับกันน้ำได้สบายๆลุยๆไปเลยนะครับผม ถ้าชอบของแปลกสวยสะดุดตาตัวนี้ไม่เลวครับยังไงเจอกันอีกทีสองทุ่มนะครับผมขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับผม